สวัสดีครับครูต้นมาแล้วครับเด็กๆ สวัสดีครับเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะครับสำหรับคลิปที่แล้ว นักเรียนหรือว่าเด็กๆ กลับไปทบทวนความรู้กันไหมเอ่ยนะครับ อย่าลืมกลับไปหัดเขียนหัดอ่านนะครับ จะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูต้นเหมือนเดิมครับ คุณครูต้นมาพร้อมกับ กริ่งอันนี้เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มาขายสินค้าเช่นเดิมครับ แต่คุณครูมา นำความรู้มาให้เด็กๆของคุณครูนักเรียนของคุณครูได้ CF ความรู้ไปนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้การแจกลูกสะกดคำสระอะนั่นเอง คลิปที่แล้วเป็นสระอา คลิปนี้เป็นสระอะไรครับ สระอะนะครับ ไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกคุณครูอยากให้นักเรียนนะครับ ไป ดูหน้าตาของสระอะกันก่อน ว่าเจ้าสระอะเนี่ยที่คุณครูกำลังจะให้เรียนนะครับ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่ครับ หน้าตาของเจ้าสระอะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เองนะครับ อ่านว่าอะไรออกเสียงว่าอะไรออกเสียงว่าอะนั่นเองครับสระอะออกเสียงว่าอะออกเสียงพร้อมกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งอะออกเสียงว่าอะนะหลายๆ คนคุ้นหน้าคุ้นตาสระตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บางคนอาจจะลืมไปบ้างนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ไปเรียนรู้ทบทวนไปพร้อมกันนะครับ ไปดูคำแรกกันเลยดีกว่า ว่าคุณครูจะเอาพยัญชนะอะไร ไปผสมกับเจ้าสระอะนะครับ ไปดูกันเลย คำแรกครับเป็นคำว่าจะครับผสมกันระหว่างจอจานกับสระอะ สะกดจอ อะ อ่านว่าจะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่าจะครับเด็กๆ ประสมกันระหว่างจอจาน สระอะ สะกดจอ อะ อ่านว่าจะนั่นเองครับ มาดูคำถัดไปครับ คำถัดมาคือคำว่าปะครับ ประสมกันระหว่างปอปา กับสระอะ สะกดปอ อะ อ่านว่าปะนั่นเองครับ อีกครั้งนะครับเด็กๆคำว่าปะครับ ประสมกันระหว่างปอปา ประสมกับสระอะ สะกดปอ อะ ออกเสียงว่าประครับ ไปดูต่อนะครับว่าเป็นคำว่าอะไร คำต่อมาคือคำว่านะครับณประสมกันระหว่างนอหนูกับสระอะ สะกดนอ อะ อ่านว่าณนั่นเองครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเด็กๆคำว่าณ ประสมกันระหว่างนอหนู กับสระอะ สะกดนอ อะ อ่านว่าณนั่นเองครับมาดูคำถัดไปครับ คำต่อมาคือคำว่ามะครับประสมกันระหว่างมอม้าสระอะ สะกดมอ อะ อ่านว่ามะนั่นเองครับ อีกครั้งนะครับเด็กๆคำว่ามะประสมกันระหว่างมอม้า กับสระอะ สะกดมอ อะ อ่านว่ามะนั่นเองครับมาดูคำสุดท้ายแล้วนะครับว่าเป็นคำว่าอะไรไปดูกันครับ คำสุดท้ายคำว่าฉะนั่นเองครับประสมกันระหว่างฉอชิงกับสระอะ สะกดฉอ อะ อ่านว่าฉะนั่นเองครับ อีกครั้งนะครับเด็กๆคำว่าฉะ ประสมกันระหว่างฉอชิง ประสมกับสระอะ สะกดฉอ อะ อ่านว่าฉะ เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด5คำวันนี้ นะครับ เป็นการแจกลูกสะกดคำสระอะนั่นเองนะครับคลิปนี้คุณครูต้นก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคลิปหน้าจะเป็นสระอะไรนะครับ วันนี้คุณครูต้นไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย